สวัสดีครับผม นี่มาหายิงปลาแรดคือเก่า มาซ้ำหมายมื้อวานนี่ครับ อากาศครึ้มครับมื้อนี้ อากาศครึ้ม มีแดดเลย โอ้ ปลา เพิ่นว่ามากับทีมงานว่าปลาแรดใหญ่อยู่นี่ครับ ว่า 2 โลตัวหอยนี่ เลยมาซ้ำมันกันนะ ว่ายิงบ่ถืก แม่นบ่ จะมีบ่พี่น้อง ถ้ารอลุ้นนำกัน อากาศครึ้มครับ ครึ้มเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ อากาศมันเย็นๆ หน้าหนาวทันไปเบิดเนี่ย เดี๋ยวนี้วันที่เท่าใดล่ะ วันที่ 20 21 แล้วครับ 21 มีนา ลุ้นซีเอาครับ น้ำขุ่น เขาเจ้าเป่งน้ำใส่นาปัง เป่งลงคลอง ลงซี น้ำขุ่นนี่เลย มามื้อนั้นใสติ่ง มามื้อนี้ขุ่นเลย ไปพี่น้อง รอลุ้น สิมีตัว น่าสิมีตัวอยู่ดอก มันว่านี่ ยิงบ่ถืกตัว 2 โล รอลุ้นครับพี่น้อง รอลุ้น ผมอยู่สองหม่อง ไปครับ รอลุ้น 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 ปลาแรดน้อยพี่น้อง แม่งฝูงหนึ่ง รุ่นส่ำ 4 นิ้วเฮาเลยนะครับ บักหลายเลยแรดน้อย เต็มเลย บ่ยิงกับมันตัวน้อย ตัวใหญ่มันไปไสเบิด เพิ่นเอาไปกินเบิดแล้ววะ นี่ตัวน้อยพี่น้อง บ่ยิงดอก บักหลายหนึ่ง บ่ต้องมีตัวใหญ่ล่ะ ปลาแรดน้อยหลายปานนี้ ลอยเต็มเลยครับพี่น้อง ปลาแรดน้อยเลย มีวี่แววบ่เนาะตัวใหญ่นี่ เหม็นงูเลยตัวนี้ โดนบ่ โอ้ โดน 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 อี ตัวเหม็นตัวนี้พี่น้อง เหลียวกับตัวเหม็น โอ้ ใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้ ใส่โลอยู่พี่น้อง ใส่โลอยู่ ใส่โลอยู่ โอ้ โอ้ บักหลายแตกสวดสวด เรียกว่าตัวใหญ่ครับ นี่ตัวหนึ่งดุนฝ่ามือหลาย โอ้ ยิงครับ ฐานใหญ่ปีหน้า ใส่สวยครับ ขึ้นใกล้ๆ เลย ที่เหลือมันวนเนาะ ขึ้นเนี่ย บักหลายครับ ปลาแรดบักรุ่น 4 นิ้วนี่หลาย โอ้ ผมมายิงหนูตัวน้อย ฐานใหญ่ มันแพร่พันธุ์ โอ้ ตัวบักใหญ่ๆ เลยครับ ได้ป่นแล้ว ได้ป่นแล้วพี่น้อง ใส่สวยเลย ไหนพี่น้อง สวย มื้อนี้ ยิงเลยพี่น้อง มันบ่ชัวร์ บ่กล้ายิง ปลาแรดพี่น้อง ปลาแรดอยู่ซื่อนี่ บ่รู้ว่าตัวใหญ่บ่เด้อ มันอยู่ไกล สองหน่อยพี่น้อง บ่รู้ว่าตัวใหญ่บ่ ยิงเลยบ่ อ๋อ พี่น้อง ตัวใหญ่บ่ ตัวน้อยบ่อยากยิงปานใด ตัวใหญ่บ่เนาะ ตัวใหญ่บ่เนาะ เห็นแต่ดำตะคุ่มตะคุ่ม มันตัวใหญ่บ่ ยิงเช็คเลยบ่ ลงไปแล้วพี่น้อง ลงไปแล้ว ขึ้นนะ ยิงเช็คเลยบ่ ตัวน้อยตัวใหญ่นี่ ยิงเลยพี่น้อง ถืกบ่ ถืก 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 โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ <laughs> หรือว่าตัวน้อย โอ้ โลกว่าอยู่พี่น้อง โลกว่าอยู่ หรือว่าตัวน้อย ใส่งาม ใส่งามอยู่พี่น้อง ใส่งามอยู่ ไอ้ตัวรุ่นฝ่ามือ ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ โลนิดๆ อยู่ โลกว่าอยู่ ไอ้น้องลุงเบล ขากอไผ่เหรอ สวย พี่น้องมาแล้วครับ บักใหญ่เลย เฮ้ย ไง ส่ำกระเป๋าใหญ่ นี่ โลกว่าครับ โลครึ่งอยู่ โอ้ ดูว่าอีตัวน้อย โอ้ ยิงแน่นอน เฮ้ย น้ำเลิกครับ กอไผ่ ไปพี่น้อง สวย ได้ป่นแล้ว ได้ป่นแล้วมื้อนี้ ปลาบ่ละวะ บ่ลอยเลย ขึ้นเหอะ กี่ขึ้นก็บ่ขึ้นนะพี่น้อง คือมันเห็นคนน่ะ โยกๆ ถอยๆ ลึกๆ ดำๆ โดนบ่พี่น้อง โดน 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 พี่น้อง โดนอยู่ โอ้ ใส่ โอ้ ใส่สวยเลยพี่น้อง โอ้ โคตรตัวน้อยเลย ขึ้นมาพี่น้อง เอาขึ้นมา โอ้ โอ้ โอ้ดูไอ้ตัวน้อย ตัวใหญ่พี่น้อง นึกว่ารุ่นฝ่ามือรุ่นโล บ่2 โลอยู่พี่น้องตัวนี้ ปานระแวง ขึ้นบูดดูโพอยู่ ดีอยู่มัน เลียนบ่เข้ากองกับงาใหม่ ปานขึ้นอยู่ซื่อนี่ บ่เห็นพี่น้อง ขึ้นอยู่เหงาก็ไป โอ้ยมันก็ลงพอดี ปลาแรดใหญ่ หัวทุยเลยตัวนี้พี่น้อง ขึ้นซื่อนี่ไหม ที่เรียกมันอยู่พุ่น มันละโตไหม ขึ้นอยู่ซื่อนี่ ต่อไฟใหญ่ต้นตอนี่มันบังบ่เห็น โอ้เสียดายแล้ว ฉลาดเนาะปลา